สวัสดีครับ ผมบอย ECU INDY นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ SS Body คันนี้ E60 สายจอด วิ่ง 74,000 โล ไมล์แท้ด้วย E60 520i เครื่อง M54 สภาพข้างในกริบมากเลย อ่ะ เดี๋ยวดูสตาร์ทก่อน ไม่ติดไฟเครื่องโชว์ แล้วก็จับคอม ฟ้องว่ากล่องเครื่องมีปัญหาเกี่ยวกับระบบ checksum ก็ confirm ว่ากล่องเครื่องมีปัญหา เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งไป เอากล่องอีกใบหนึ่งก่อน อ่ะ กล่องเครื่อง ใส่ไปแล้ว อันนี้ใบติดรถที่สตาร์ทไม่ติด อ่ะ เดี๋ยวไปดูว่าสตาร์ทติดไหม ใบติดรถตอนแรกไฟกันลื่นโชว์เลย ว่ามีปัญหา ตอนนี้ใส่กล่องใหม่ไม่มีปัญหาเลย ติดแล้ว โอเค ตอนนี้ปกติแล้วนะ คันนี้สายจอดจอเสื่อมหน่อย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็สรุปกล่องที่เราใส่ไปเป็นใบของ 525 มันเป็นไฟล์ของ 525 2005 cc แต่คันนี้เป็น 520i 2002 cc ก็เลยโปรแกรม ไปด้วย ตอนนี้ก็ปกติหมดแล้ว คันนี้ไมล์แท้ ข้างในกิ๊บมาก เดิมทุกอย่าง แต่จอมันเสื่อมหน่อย 74,000 ไมล์แท้ สายจอดอย่างเดียวเลย มือจับก็ ไม่เท่าไหร่ ไม่เหนียวด้วย ก็คันนี้จบสวยเลย ไม่โดนรื้อรถช้ำไม่ทำอะไรทั้งนั้น เพราะว่าที่ SS Body นะครับ ถ้าเขาเช็คว่าเจอว่ากล่องมีปัญหาปุ๊บ เขาจะล็อกไว้เลย ไม่ให้ใครทำอะไรเลย แล้วก็รอทางผมมาจัดการ อย่างเงี้ยรถจะไม่ช้ำเลย แล้วก็ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว ก็เดี๋ยว จัดการเก็บของเหลว คันนี้เจ้าของรถฝากว่าตอนนี้จอดนาน ก็เดี๋ยวจะดึงกลับมาใช้ละ ฝากดูของเหลว ฝากดูรั่ว ฝากดูทุกอย่างเลย ก็เสร็จเรียบร้อยคันนี้จบสวยเลย ก็สำหรับคันอื่นคันไหนจะเป็นเคสต่อไปโหดขนาดไหน ก็เดี๋ยวลองติดตามดูครับ